โตติระโสยะถา
ระหว่างเสือหิวกับวินเนอร์ก้าวเข้าสู่เวที คู่ต่อไปแสนเท่ลูกชะอมเพชรนครสีทองยกใส่นวมสมัครที่เรียบร้อยครับคู่สองครับ
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัต ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังสาธุ ขออนุโมทนาบุญจากญาติโยมทุกท่านขอบุญจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งหวังทุกประการเทอญ
ตีกลองมาครับ สวัสดีครับแฟนมวยที่รักและเคารพทุกท่านครับรายการมวยยกช่อฟ้าอุโบสถ ทีมงานเพชรนครพบผู้บรรยายเป็นหนึ่งครับ ทีมงานเพชรนครพบผู้บรรยายเป็นหนึ่งครับ
ขอเชิญนะจ๊ะโยมพี่โยมน้องโยมพ่อโยมแม่โยมตาโยมยายเข้ามาแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามที่คณะกรรมการหรือสอบถามผู้พระคุณเจ้าได้คุณโยมมีเวลามีโอกาสมาสะสมบุญทานบารมีของเราไว้โยมบุญไม่กำหนดราคาบุญอยู่ที่สายทานศรัทธาของคนญาติคนโยมอยู่ที่ตัวที่ตนบุคคล เรามีศรัทธาน้อยเราก็ทำตามนั้นเรามีศรัทธามากเราก็ทำตามกำลังนะคุณโยม มีน้อยเราก็ทำตามนั้นมีมากเราก็ทำตามกำลังทำน้อยเราก็ได้บุญทำมากเราก็ได้บุญ1
2 2
บาท 2 บาท
3 ยกครับ
3 บาทเราก็ได้บุญโยม1 บาทขอให้เงินไหลมากอง2
จ๊อกแจ๊ก ใจใหญ่
บาทขอให้ทองไหลมาตาม 3บาท 4 บาท
จ๊อกแจ๊กใจใหญ่ ขึ้นมานั่งรอครับ
5 บาทขอให้รวยขอให้รวยนะคุณโยมนะ
จ๊อกแจ๊กใจใหญ่ขึ้นมานั่งรอครับ คู่นี้ไปกับ1,000ครับ
บูชาตามกำลังเลยคุณโยม บูชาเสร็จแล้วก็หยิบสังฆทานคนละ1 ชุดชอบชุดไหนก็หยิบมาคุณโยม
3ยกนะคู่นี้ ไปกับ1,000ครับ เสือหิวแดงน้ำเงินวินเนอร์ ดูครับยี่ห้อผู้ใหญ่ศิริศักดิ์ผู้ช่วยตั้มเอง เป็นมวยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
คุณโยมขยับเข้ามาใกล้ๆเลยคุณโยมด้านหน้าก็ได้เข้ามานั่งได้โยม
สนุกเลยทีเดียวปวดหัว 3 ยกไปกับ 1,000แล้วคู่นี้
รอความพร้อมจะได้กล่าวคำถวายพร้อมกัน บูชาตามกำลังศรัทธาเลยคุณโยม ชอบชุดไหนก็หยิบห่อสังฆทาน
อย่าพลาด อย่าพลาดครับ เสือขาวมาครับ คู่นี้3 ยกนะครับ
คุณโยมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหยิบวัตถุทานยกขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ดูครับ
มายกมา
คู่นี้ไปกับทางเดิน3 ยกนะ2 นาที ทั้งสองแดงเสือหิวน้ำเงินวินเนอร์
โยมว่าตามอาตมานะ อิทังทานัง วัตถุทานัง
ได้
จตุปัจจยัง
เอามันโต้แล้ววินเนอร์
อาสวะขยวหัง
ลูกศอก ตัวเดินซ้ายวางขวาคืน
นิพพานัง โหตุ
สนุกแน่คู่นี้ได้หาได้หา
มายกขึ้นหัวสาธุพร้อมกันแล้วนำมาถวายแด่สงฆ์คุณโยม
คู่ต่อไป
พระพุทธจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองนะประโยชน์นะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งหวังทุกประการเถิด
พี่เลี้ยงเลยครับ ให้ทีมงานรณชัยกระดิ่งเงินสวมรอจากคู่นี้ครับ รณชัยกระดิ่งเงินสวมรอจากคู่นี้ครับ ใจใหญ่มาเลยครับ สลับนิดนึงนะครับคู่ต่อไป
ขอเชิญนะจ๊ะโยมพี่โยมน้องสงสัยตรงไหนก็สอบถาม
รณชัยกระดิ่งเงินครับ
คณะกรรมการท่านได้โยมบุญไม่กำหนดราคาบุญอยู่ที่ศรัทธาศรัทธาของตัวคุณญาติคุณโยมเอง
วางซ้ายไป
จะทำบุญตรงส่วนไหนก็สอบถามคณะกรรมการนะคุณโยมนะ
เสือหิว
มีเวลามีโอกาสมาสร้างสมบุญทานบารมีของเราไว้ ขอเชิญญาติโยมพี่โยมน้องโยมพ่อโยมแม่ จะมาร่วมบุญบูชาถวายสังฆทานตรงนี้ก็ขอเชิญนะคุณโยม บูชาตามกำลังศรัทธา บูชาเสร็จก็มานำปัจจัยใส่ตู้สีแดงๆนั่นแหละคุณโยม โยมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยกวัตถุทานขึ้นจับเลขกันตั้งนะโมสามจบ โยมวางถวายที่พานแล้วก็เกณฑ์เลยจ้ะ นะโยม
ทีมงาน
ยกมือขึ้นหัวอธิษฐานแล้วก็สาธุโยมแล้วก็มาถวายแด่สงฆ์บุญอยู่ที่เจตนาจะกล่าวคำหรือไม่กล่าวคำก็ได้ผลานิสงส์ไม่ต่างกันคุณโยม
รณชัย จะเรียนส่งยอดได้เลยครับ เดี๋ยวครับยกสุดท้าย
สาธุจะได้กรวดน้ำรับพรพร้อมกัน สาธุ มาคุณโยมถ้าด้านหลังก็เข้ามานะ
เดี๋ยวครับยกสุดท้ายเอาเท แม่แต่ละทำเรื่อยๆคู่นี้
โยมเตรียมหยาดน้ำนะ โยมที่มาใหม่ก็ยังไม่ได้
เอายิงมาขวานิดนึงเอายิงมาขวาวางแข้งขวา
หยาดน้ำหยาดจากคนจากคน
แม่หัวใจนี่สุดยอดเลยทีเดียว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง
ดูครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ดูครับเอาวางขวานิดนึง ยิงมาขวายิงไปยิงไปวางชุดนึงเอาที
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
แม่
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
หัวใจในสอบผ่านแล้ว
อภิวาทนาสีเลสเนจาพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังภาลังสาธุ
เล่นกันรอสัญญาณปลายยกสุดท้าย
โยมนำภาชนะที่โยมหยาดน้ำแล้วส่งมาทางด้านขวามาเทใส่ถังสีเหลืองๆโยม
ดูครับ
อย่าไปเททางด้านนอกนะคุณโยมนะเพราะด้านนอกมีสายไฟเดินอยู่รอบด้าน
คู่ต่อไป รณชัยกับอีกหนึ่งครับ
เราจะเกิดอันตรายได้ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านบุญจงรักษาเทวดาจงคุ้